สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง creamiiiii ที่มีไอ5ตัว และวันนี้นะคะทุกคนครีมก็พาหน้ากากจอมลวงตามาด้วยค่ะ ถึงเวลาเปิดสักทีนะทุกคน แล้วก็จัดมา2กล่องเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่ารอบนี้นะคะ จะต้องขอพักน้องเปาเจียนสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าอยากจะเดบิวต์ค่ะน้องใหม่ในกล่องนี้แล้วนะคะทุกคนมาทายกันว่าครีมจะเล่นตัวอะไร มีใครไปแข่งแชมเปี้ยนชิพกันมาบ้างคะ สกอร์เป็นไงบ้าง ของครีมปีนี้นะ 3-1 ทุกคน 3-1 ได้พักไปกินข้าวแบบไวมากเลยทุกคน เอาน้องเป้าเจี้ยนไปเช่นเคยนะคะ ลูกรัก ตอนนี้ลูกรักให้พักก่อนเลย พร้อมเดบิวต์ตัวใหม่ ทุกคนเอา deck อะไรไป สกอร์เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหม อยากจะรู้ว่ามีใครเอา deck อะไรไปกันบ้างนะคะ คืออาจจะมีคนที่ดูอยู่แล้วแบบเข้ารอบลึกๆหรือเปล่า ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ แต่ก่อนอื่นนะคะโม้กันเยอะแล้ว กลับมาที่น้องหน้ากากจอมลวงตาของเราก่อน เพราะว่าคิมรู้สึกว่ารอบนี้มีให้เล่นหลายตัว ตัวที่คิมเล็งไว้ทุกคนคิดเหมือนคิมหรือเปล่าลองพิมพ์มาได้นะว่าตัวเดียวกันไหมเดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ตอบคิมเล็งไว้ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เอสเปของเขาน่าสนใจ คือเขามีจี้นุ้งกลับมาแล้วนะ แต่เป็นความสามารถเพิ่มตรงที่ว่าถ้าตัวที่2ไพ่ตายจะเสียแค่ไพ่เดียว และถ้าตัวที่แบบไพ่เดียวจะไม่เสียเลย เราจะต้องใช้แบบ ชินโอ ไม่ชินโอก็ต้องใช้ค้อนทุบซึ่งกล่องนี้ทุกคนกล่องนี้มีค้อนทอง ถ้าใครที่แบบอยากใช้ค้อนทองนะแบบให้มันดูแบบอาราอย่างเงี้ยก็ต้องเปิดได้นะและนอกจากค้อนทองที่น่าสนใจเลยไม่พูดได้ไม่พูดไม่ได้ใช้คำนี้ละกัน ขนมปังทองนั่นเองค่ะเพราะหลายๆคนนะคะต้องใช้กันทุกเด็คคือมาใช้ของทองกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตำนานช่องนี้ของทองจะออกเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ออกก็แบบ SAR ละกันเพราะรู้สึกว่าช่องเราก็แบบเงียบๆไปนานแล้วนะคะเอาล่ะเราไปลุยพร้อมกันดีกว่าว่าคิมจะเปิดได้อะไรบ้างค่ะ
ピカチュウ。
เอาละค่ะทุกคนกล่องแรกของเรานะคะเตรียมอุปกรณ์ก่อน มาลุ้นกันว่าวันนี้นะครีมจะได้อะไรบ้างขอเป็นเด็กที่เล่นก็พอ <laughs> ไม่ก็พอนะครีมใช้ขนมปังอยู่แล้วโดยส่วนตัวเนาะเป้าเจียนก็ต้องใช้นะคะเด็กไหนก็ต้องใช้ขนมปังจบๆเบิ้ลไปเลยค่ะ2กล่อง ยังไม่พอใช้เลยปกติเขาใส่เท่าไหร่นะ 3-4 ใบครีมใส่ประมาณ3ใบ ถ้าได้ทองขนมปังล้วนๆนี่คือกรี๊ดกรี๊ดจริงเป็นทองครั้งแรกที่รู้สึกว่าอยากได้ เปิดกันปึ๊บปึ๊บ ขอแยกฝั่งสักครู่นะคะรอบนี้ครีมจะเริ่มจากขวาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิสีแอบสวยอยู่นะ สีน่ารัก ยามดึกแบบนี้สีเหมือนสาหร่าย โนริสาหร่ายครีมขอตัดทีละ5ก่อนนะคะ ปึ๊บปึ๊บมาลุ้นกัน เฮ้ยทุกคนคิมเห็นคนคอมเมนต์มาถามกันแบบหลายรอบมาก ที่แบบว่าซื้อที่ไหนอ่ะที่จะบอกทุกคนว่าคิมอ่ะซื้อที่ร้านการ์ดทั่วไปเลย แต่ถ้าแบบทุกคนแบบอยู่ใกล้ๆ B2S อ่ะก็ไปซื้อได้นะทุกคนเขาขายได้แบบทั้งกล่องแจ้งได้เลยว่าถ้าจะเอาทั้งกล่องแล้วก็แจ้งได้หรือจะแบบสอยทีละซองสองซองเล่นๆเปิดขำๆลองดูก่อนก็ได้นะเพราะมีคนเม้นต์มาแบบแทบจะทุกคลิปเลยคิมก็เลยว่าเออไหนๆแบบคลิปนี้แล้วขอพูดบอกหน่อยละกัน มาลุ้นกันค่ะ ปึ๊บ ไป ฮิโตโมชิ โคโคโดรา นามิอิกุกะอ๋อ AR ใบแรกนะคะคิจิคิกิสิค่ะกิสึคิจิคิกิสึตัวนี้นะคะของเราเนาะ ขอใส่ซองก่อนเพิ่งเริ่มเก็บ AR หลังๆรู้สึกว่าแบบ full art มากทุกคนคือมีความเต็มอะที่มันหนักนี่ <laughs> คิดเองหนัก AR หรือเปล่าสวยนะ พลังจิตของเรานะคะทุกคนใบแรก ไปลุยกันต่อ ปึ๊บ เอแพม เอมอนกา ซารุโนริเพิ่งพูดถึงสาหร่ายนะคะนี่อีกร่างหนึ่งของเขา สุกุริค่ะ ตรงนี้เนาะเทรนเนอร์ คิมขอแยกก่อนทีละฝั่งธาตุ มีหมัดมีจิตแล้วนะแต่ละตัวของเราปึ๊บ ธาตุน้ำของเราก่อน หมัดของเราโดเทคสึหมัด นี่ไงร่างแรกซารุโนรินะทุกคน ฮิตรานโอเคฟอยใบแรกของเราแล้วก็ น้องมืดเทนโดรานั่นเองค่ะ ไปปีปิรอบก่อน AR ใบนี้มาแล้วนะทุกคนน่ารักปีปิของเราอุ้ย AR ไปตรงนี้คิมขอแยกไปตรงนี้ เดี๋ยวลืมนี่ไงใช่หรือเปล่าใช่ที่คิมจะเล่นไหมมังกรนะไม่แพ้อะไรเลยทุกคน โอกาปองนะคะแบบฟอยนะวิสวยอยู่นะ เหมือนพุ่งลงมา จากพายุ ไป ลุยกันต่อ ปุ๊บ เนียวโรโมะ ทุกคนปุ๊บ โบคุเร แอมูโด แล้วก็ มิโลคาลอสนะคะกลายร่างมาปุ๊บสวยเลย คิมดูน้องในการ์ตูนตอนร่างแรกที่แบบว่าไม่น่ารักกลายร่างปุ๊บสวยเลยค่ะ ไปค่ะ ปึ๊บต่อ ยังได้อยู่นะคะ ยังได้อยู่เทรนเนอร์ใบที่2ของเราค่ะเฮ้ยเซยุ นี่ไงที่คิมบอกว่า turn แรกสุดสามารถแบบ ใช้งานได้เลยทิ้งการ์ดของเราทั้งหมดในตำแหน่งทิ้งการ์ดแล้วก็จั่ว5ใบคือ turn แรกถ้าเริ่มก่อนสามารถใช้ได้เลยนะถ้าเรามีเซยุนะ AR สวยมากเฮ้ยไม่ใช่ AR SAR คิมรู้สึกว่า SAR สวยกว่า SR อี คิวมาวาริส่วนตัวคิมชอบอยู่แล้วนะ AR ใบที่2ค่ะ เหมือนเกมที่แบบซอมบี้ตอนเด็ก <laughs> คิมรู้สึกอะเหมือนซอมบี้ยิงซอมบี้ตอนเด็กแต่น่ารักอุ้ยสีสวยอะ นี่ไปที่2ใบที่2ของเรา ปึ๊บ AR โชว์หน่อยโชว์หน่อยสวย ปึ๊บ อุ๊ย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 เหมือนจะเป็น RR ใบแรกทุกคน ใช่มาลุ้นกัน โอกระปองนะคะโอเคหน้ากากแต่ตัวนี้จะเป็นหน้ากากอ๋อนี่ตัวอยู่ตรงนี้ทุกคนอยู่ตรงนี้จิ๋วๆอยู่ตรงนี้ RR ใบแรกของเรานะคะ แยกไปก่อน โอกระปอง สองชึบ แยกค่ะ เคลียร์แป๊บ ขอแบบคอมโบชอบแบบว่าเปิด4-5 ซองรัวๆแต่กลัวแบบตัดพลาดไปโดนการ์ดนี่ทุกคน ถ้าเป็นใบที่เราจะเล่นเนี่ยเสียใจเลยนะ มีใครแบบเคยถึงขั้น ตัดพลาดบ้างไหม มาดูกันต่อค่ะมาชึบ ปึ๊บ คิราเมะ คาโมเนกิของเรา ยุกิวาราชิมีใครมี AR น้องไปแล้วบ้างน่ารักมาก อยู่ตรงที่แบบหิมะนะคะ ปึ๊บ ถุงเหล็กถุงเหล็กรอบนี้มาแบบนี้นะ ถุงเหล็กถุงเหล็กของเราต้องเป็นอีกกล่องหนึ่งนะคะความสามารถก็คือสลับจากตรงเบนซ์อะ ชื่อกล่องก่อนหน้านี้ไปที่2โดราเมเชียต้องท่องไว้ก่อนซ้อมไว้ <laughs> ซ้อมไว้ สนามค่ะนี่เลยเอฟเฟกต์ไอเทมติดโปเกมอนที่ติดอยู่กับโปเกมอนทั้งสองฝ่ายทุกตัวทั้งหมดจะหายไปอ๋อไอเทมติด ใครที่ถอยเก่งๆอ่ะเดี๋ยวนี้ทุกคนเจอสนามนี้ได้ ไอเทมติดถอยไม่ฟรีแล้วนะ สำหรับอนาคต ไปดูต่อ ปึ๊บ ชึบมีอะไรอีกบ้างยังปกติอยู่นะคะยังแบบ ยังไม่มีมาให้ใจสั่น <laughs> อันนี้ยังครึ่งแบบยังไม่ครึ่งแรกเลยชึบ โบรอน SR เอาเลยวันนี้ช่องนี้มาแล้ว SR อุ้ยคิดว่าเทรนเนอร์อ่ะ1 2 3เซอยู่แต่ว่ามาแบบ SR ทุกคนคือคิมบอกว่าคิมอยากจะได้น้องเป็น SAR RR เก็บก่อนเก็บก่อน ยัง S Space ยังไม่ออกนะทุกคน AR ยังเหลือ คือมันเคยออก SR แล้วมันก็เคยออกทองก่อนหน้านั้น คิมก็ไม่รู้ว่าจะดวงดีขนาดนั้นไหมนะทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าไปต่อค่ะอุ้ยสวย ทักชมความสวยน้องได้ด้านข้างคิมวางไว้ให้เลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมังกรอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้คือแค่ครึ่งฝั่งขวานะทุกคนชึบ ตัวที่สองปึ๊บโอกาปอมอีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยมาอย่างละตัวไม่ซ้ำนะมาอย่างละตัว ปึ๊บ RR ของเราเฮ้ยมันมีใบหนึ่งที่ครีมรอมันยังไม่มาทุกคน ใบหลักของครีมปึ๊บ item นะคะแล้วก็น้องเห็ดคุ้มคลั่งค่ะ อีกครึ่งหนึ่งล่ะ ตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์นี่โชว์ทุกคนดูสวยอะ ดูดีแต่ SAR สวยมาก ก็แล้วแต่คนชอบนะทุกคนแต่คิมชอบ SAR เฮ้ยยังไปดูมาแล้วว่ามันสวยจริงๆ Full Art เท่กว่านี้อีก ไปตัดก่อนนะคะปึ๊บ โอเค ชึบ มาลุ้นกันต่อ แบบสอบถามของเราปึ๊บ น้องหมัดนะคะ ชึบ ซารุ เพนโดราแล้วก็คิมาวาริที่เราเพิ่งได้ AR ไปนะคะน้องดอกทานตะวันของเรา น่ารัก ชึบ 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 ฟอยอีกใบหนึ่งของเราแล้วก็อีกร่างหนึ่งของซารุโนริอีกร่างหนึ่งเขาชื่อกอรินลันดาโอ้โหดูแบบแมนไปเลยอะ มา ชึบ ชึบเอไอใบอุ้ยใบนี้ทุกคนครีมว่าคนเล่นแน่นอนเพราะว่าครีมดูมาแล้วนะความสามารถเขาว่าจะแบบย้ายอะย้ายแบบบาดเจ็บอะเวลาโดนหยอดหยอดอะไรเงี้ยตัวเนี้ยสามารถย้ายได้นะคะนี่เลยโปเกมอนนี้มีพลังถ้ามีพลังอันนี้คืออะไรนะดูก่อนพลังจิตใช่พลังจิตติดอยู่พอติดปุ๊บใช่ปะเลือกตัวนับ damage บนโปเกมอนฝ่ายเราไปให้ฝั่งตรงข้ามได้เลย3ตัว3ฉีกAR ใบนี้ ไป คนใช้แน่นอน มีคนเล่นแน่นอนอันนี้นะชึบ วิทองบอกแล้ว ทีมว่าช่องเนี้ยของจริงทุกคนทีมขอวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วทีมขอไปปุ๊บ เพราะว่าเอสเปกยังไม่มาแล้วเดี๋ยวเราดูพร้อมเอสเปกพร้อมทองเลยถ้าเจอเอสเปกนะ บอกแล้ว SR ออกปุ๊บทองมา ของจริงอุ้ยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว ขนมปัง แล้วก็มันมีค้อนอีกอันนึงก็จะเป็นหน้ากากทองมีอยู่แค่3อย่างนะคะมาลุ้นกันว่าครีมจะได้โปเกมอนหรือว่าครีมจะได้ขนมปัง item ไงมี item กับโปเกมอน2อย่างอุ้ยดีใจแล้วตอนนี้ แต่ว่าตัวที่ครีมอยากเล่น RR ยังไม่มาเลย ไป ชึบ ชึบ ชึบแล้วก็ชึบเห็ดคุ้มข้างมาอีกแล้วครีมมีเห็ดคุ้มข้างเยอะอยู่นะ นี่ติดฝั่งนี้ก่อน ว้าวสเปคยังไม่มา ท้ายๆแน่เลย มาลุ้นกันสีชมพูเด่นมากหลังๆคือเห็นขอบคือรู้เลยทุกคน เด่นจริง ไปค่ะ อันนี้ไม่มีวิงวิงชมพูมันจะออกชัดมาก อีกร่างหนึ่งของน้องนะคะต้องใช้ทุกคนต้องใช้จริงครีมต้องใช้ อีกร่างหนึ่งตัวนี้เนาะใบที่3นะคะอูอิรุกาแมนอิรุกาแมนอุ้ยคิมได้ไม่ซ้ำเลย คิมได้3อันละสำหรับ RR แต่ เฮ้ยอีกตัวหนึ่งมีไหน ชึบ ชึบ ชึบแล้วก็น้องมืดของเราสนามค่ะสนาม2ใบอยู่นะทุกคนที่ได้ถ้าคิมจะไม่ผิดสนามมันมีแค่2ใบนะกล่องเนี้ยที่มันมีมา ชึบ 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 นี่ไงมาแบบฟอยล์เราได้ AR ไปแล้วเราก็ได้ฟอยล์มาอีกอันหนึ่งนะคะเหลืออีกแค่ 4-5 ซอง ตัดทีเดียวเลยจะได้มาลุ้นพร้อมกับทองของเราว่าเราจะได้อะไรสำหรับนี่แค่เริ่มนะ ขนมปัง ขนมปังเถอะยังไงคิมก็ใช้คิมได้ใช้อยู่แล้ว โอเค ลุยกันต่อใกล้จบละสำหรับกล่องนี้ ปึ๊บ ชึบ ชึบ แฮปปี้นาดนะคะนี่ไงที่คิมบอกว่าคุณอาจจะเอามาเล่นคู่กับน้องมาชิมาชิระได้นะคะเขาจะ combo คู่กันแล้วก็อีกสนามหนึ่งที่คิมบอกเนาะนี่เลย สถานที่จัดเทศกาล มาชึบ โคริงซารุโนริ โรบอนแล้วก็ชุดจับแมลงค่ะ item มุ้ยกล่องนี้ item ออกน้อย ออกแค่3ใบอยู่เลย item ปกติคิมรู้สึกว่าคิมจะได้เยอะมากเวลาเปิด item แต่ละกล่องไป อุ้ยสวยเนาะถึงแม้จะเป็นฟอยล์เล็กๆแบบนี้ก็ยังสวยอยู่ดี2ซองสุดท้ายเฮ้ยเอสเปซอยู่รองสุดท้ายแน่เลย ปึ๊บ ปึ๊บจิตมาละมาละมาเลยทุกคนมาเคลียร์ซองนี้ให้มันจบแล้วเดี๋ยวเอสเปคพร้อมต่อนี่เลยมาแล้วชมพูชัดมาก จื้อพื้นฐานของเราปึ๊บแล้วก็ item หน้ากากยักษ์นะคะตรงนี้ไปทุกคนเอสเปคก่อนเลยตรงนี้ชมพูเห็นไหมมันแบบชมพูอย่างนี้แหละ1 2 3โอ้ยกล่องลับนะคะก็ที่คิมบอกอ่ะตัวนี้คือถ้าสมมติโปเกมอนเราติดพวกจี้ติดอะไรเงี้ยใช้กล่องนี้นะ ก็สามารถแบบ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่อันนี้ก็คือการ์ดเนี้ยทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเรา3ใบที่ตำแหน่งทิ้งการ์ด ต้องทิ้งด้วย อันนี้ไม่ได้เล็งไปเลยไม่ได้อยู่ในแผนของครีมเลยสำหรับเอสเปกอ่ะทอง1 2ไปขนมปังโอเคทุกคนอารมณ์ดีมากขอเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอเคลียร์โต๊ะก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ค่ะมาทุกคนกล่อง2นะคะหลังจากที่เราได้ขนมปังอิ่มๆไปแล้วเนาะแต่ว่ามันไม่พอหรอกเพราะว่า deck นึงเขาไม่ได้ใช้แค่ใบเดียวนะคะเพราะฉะนั้นกล่องนี้ก็ มาต่อเลยละกัน เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันว่าคิมจะได้อะไรบ้างเมื่อกี้คิมเริ่มจากขวาใช่ปะวันนี้จะแบบขวารัวๆไม่เปลี่ยนเลยทั้งนั้น test ก่อน ขอแยกมุมแยกฝั่งก่อนนะคะ ปึ๊บ นี่ขวานี่ที่คิมจะเปิด ชิบชิบชิบ เมื่อกี้เอสเปคแบบลองท้ายๆเลยอะ รองท้ายมาก คิมขอวางฝั่งนี้ถนัดคิมถนัดขวามาเทสกัน ว่าครีมจะได้อะไรนะทุกคน เนี่ย5ชึบชึบชึบ3 4 5โอเค ไป5ซองแรกของเรา เริ่มก่อน ชื่อว่าเราจะได้อะไรบ้างโคริงซารุโนริ โบรอนอุ้ย มา2ใบแล้วนะคะคิมาวาริคิมาวาริคิมีแล้วว่ะ ใบนี้ใบที่2เนี่ยเก็บก่อนเก็บก่อนชื่อคิมาวาริใบแรกนะคะ AR อุ๊ยหรือว่าคิมาวาริมันจะมาเยอะไป ชื่อฟูชิเดะ ฮินบาสแล้วก็ อิรุกาแมนนะคะที่เมื่อกี้ครีมได้ RR ไป อันนี้ก็คือ ร่างตัวเล็กๆอีกเวอร์ชัน ปึ๊บ มาละ Expect ขอเริ่มด้วย Expect แล้วเดี๋ยวมารุ้นอย่างอื่นตอน1 2จี้ว้าวทุกคนครีมได้จี้ขอเก็บก่อน โอเคโอเค ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่ากล่องเมื่อกี้ไม่เป็นไร มาต่อ Expect ไปแรกเดี๋ยวที่เหลือเราไปลุ้นกันว่า เฮ้ยตามหาตัวเล่นแล้วตอนนี้จริงจังละตามหาตัวเล่นอยู่ อิรุเมนนะคะเมื่อกี้ก็มาแล้วอุ้ยตัวที่จะเล่นยังไม่มาเลยทุกคน เดี๋ยวถ้าออกปุ๊บจะเฉลยเลย <laughs> ให้ทุกคนระหว่างเนี้ยทุกคนทายก่อนที่แบบจะดูคลิปจบนะ โดราเมชิยะนะคะนี่คิมอยากรู้ว่าคิมได้กี่ใบคิมขอแยกตรงนี้ ชึบ ชึบ คิราฟออันนี้จำไว้ละ คิราฟอ1อีก2 3 4 5 6เลย คอมโบชึบชึบ ชึบชึบชึบ เคซี ลัคกี้ของเรา โบคุเร ฟอยของเรานะคะ แล้วก็เห็ดคลุ้มคลั่ง เอสเปกโชว์หน่อย คือได้ที่อยากได้ ไป ชึบ น้องปลาของเรา ซารุโนรินะคะ แล้วก็ฮิฮิดารุมะ เทรนเนอร์ใบที่2ค่ะ ชึบชึบ เริ่มสวย สวยสวย ไปกำลังดีเลย คาจิชู แล้วก็ถุงเหล็กค่ะ ชึบ เนียวโรโมะ ฮิมานัส อุ้ยตัวนี้ เฮ้ย เหมือนเมื่อกี้คิมได้ใบนี้ไปเหมือนกันทุกคน เอ้ย เหมือนเมื่อกี้คิมได้ใบนี้ไปเหมือนกัน เดี๋ยวมาทบทวนดู เพราะว่าทำไมมันคุ้นล่ะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันมา ขอความร่วมมือ ชึบ บารูบีท ขอความร่วมมือขนมปังออกมาด้วยเถอะ ชุดจับแมลงนะคะ ไอเทมใบแรก ลุยลุย ชึบ ไปไป แล้วก็ ฟอยของเราน้องชาเขียวค่ะ ไป อันนี้อีก4อัน เดี๋ยวขอแป๊บนึง มาลุย ฝั่งนี้กันบ้าง ชึบ ชึบ เยลโลโซ แล้วก็พ่อหนุ่มเทรนเนอร์ของเราอีกคนหนึ่งนะคะ เทรนเนอร์หนุ่ม ไป คิราเมะนะคะ ชิริน ชาเขียวเนาะ แล้วก็ไอเทมใบที่2ครับ ชิบชิบชิบ คาโมเนกิของเรา แล้วก็โอกาปองอีกตัวหนึ่งนะคะ โอกาปองใบนี้ ร่างนี้คิมได้มาแล้วอ่ะ หน้ากากฐานราก ไอคิมของวันนี้เดี๋ยวรวม ชิป 2ใบ โอกาปองของคิม อุ้ยเหียว ช่วยด้วย ชึบ ร่างนี้ต้องใช้ทุกคน ต้องใช้สำหรับครีม ฟอยล์ของเราอีกใบหนึ่งฟูดินค่ะ แล้วก็คุยบรรเลงนั่นเอง ชึบชึบชึบ 4ใบนี่ ชึบ สี่ อีกสองแล่น ดูสักหน่อย ชิบ โอเคครับ ชิบ ฮินบาร์ของเรานะร่างแรกน้องอาจจะไม่น่ารักแต่ พอกลายร่างปุ๊บสวยเลย ปึ๊บ ใช่อยู่นะคะเราได้ไปแล้วเมื่อกี้ SAR เนาะ ชึบชึบ เนียวโรโม โบคุเร และเอมูโด อีกไหมนะคะเป็นชีรีนโอ้ อิมไม่อยากได้ใบนี้แต่ มาแล้วทุกคน น้องชีรีน เลือด70คิมใส่ก่อนฝั่งไหนเนี่ยฝั่งนี้โอเค ชึบ ขอร้อง ตอนนี้ เริ่มลุ้นตัวเล่นแล้วทุกคนพอได้ขนมปังก็คือไปดูตัวเล่นต่อแล้วนี่เดี๋ยวนะมีบารูบีดแล้วก็สนามนะคะสนามของนี้เพิ่งมาเอ้ยเนี่ยจริงๆคิมอยากได้ AR ซูชินะคะทุกคนแต่ว่า AR ซูชิไม่ออกนะเนี่ยเขาแบบใช้ได้ถ้าอยู่ตำแหน่งต่อสู้นะดู top card 6ใบถ้ามี support ก็นำขึ้นมือได้เลยแต่คิม ไม่ได้ AR น้องทุกคนเนี่ยคิมได้เป็นนี้แทน มีใครสนใจแลกกับ <laughs> คิมาวาริไหม คิมาวาริ โอ้ยถ้ามีคนใจดีแลกกับคิมาวาริแลกเลย คิมาวาริ trade นะ trade แต่มันความสามารถมันต่างกันเลยทุกคน ถ้าใครเหลือเกินก็ คอมเมนต์มา ชื่อฟูชิเดะเย้ ใบแรกโดลาพาร์ โดลาพาร์ของครีมใบแรก โอ้ ตอนนี้1 2 3ใบแล้วเนี่ย นี่มาแล้วมันต้องมาเป็นแบบอย่างอื่นแล้วนะตอนนี้เพราะว่ามาละ ลูซิโอโคโดรา แล้วก็มาชิระนะคะ เอ้ยทุกคนเมื่อกี้ทุกคนคิมบอกจี้ผิดไปทุกคนมันคือ จี้มืดนะคะทุกคนขอประทานโทษมัวแต่ดูตรงธาตุของน้อง ชิป รูจูลา ชึบซาลุโยโฮไทโคเดน มิลาคลอสมิโลคาลอส น้องประกวดน้องไปแข่งประกวดมีใครดูการ์ตูนตอนนั้นบ้างไหม ชิป ชิปโอเคทีเดียวเลยอีก3 เรียบร้อย กรรไกรทำหน้าที่แบบเต็มที่แล้ว ต่อมาก็คือพลังของดวงละ ให้ดวงนำพา ชื่อโอดินของเรานะคะ โบโรน ฟอยของเรา ซึ่งใบนี้มาอีกแล้วนะ เรา ต้องการ AR แต่ AR เราเต็มแล้ว AR หมดโควต้าแล้วทุกคน ไป เอแพม อีกใบ โอกาปองธาตุไฟของเรา แล้วก็ไอเทมค่ะ ปกติหลังๆรู้สึกว่าไม่ได้ RR เบิ้ลแล้วอะได้แค่4ใบอะมีใครได้แบบ5ใบก็เห็นคนลงอยู่นะครีมได้4ใบ มาลุ้นกัน เกินมาอีกตัวหนึ่ง ไปโคโคโดลา นามิอิคูอิรุกะอ้าวทุกคน โอ้ย SR ของเรานะ โอกระป๋องธาตุไฟ โอกระป๋องธาตุไฟ ใครแพ้ไฟ พืชแพ้ไฟเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ขอใส่ลงไปก่อนทุกคน SR ของครีม เฮ้ย แต่เมื่อกี้ SR มีออกทอง ไปนะ <laughs> ย้ายไปอีก part หนึ่ง พออันนี้มาปุ๊บย้ายต่อ น้องเหมือนแบบศาลเจ้าเหมือนอะไรเลยลายดีไซน์ถุงเหล็ก มีความขลังแต่อย่างที่บอกเนาะดีไซน์ของเขาเป็นแบบคอนเซปต์หน้ากาก ชึบ ชึบแล้วก็ ชึบ ฟอยของเราสนามรอบนี้คิมได้2ใบเองทุกคน กล้องหลับไปนะทุกคน sorry มากๆนะคะ เรากลับมาใหม่พร้อมกับกล้องมือถือเพราะว่าแบตกล้องดับ มาสรุปผลประกอบการทุกคน คือนี่เลย RR ที่คิมได้ไปก็จะเป็นเซตหน้ากากนะคะ แล้วก็จะมีนี่ตัวที่คิมจะเล่นโดลาพาร์ทนะคะ ตัวน้ำต่างๆเนาะ ส่วน AR ค่ะ ก็ไม่มีใบที่แบบเล็งๆเท่าไหร่เนาะ ก็จะมีแบบนี้เลยผลประกอบการของครีมนะคะ ถ้าใครมีอะไรเกินมาอยากจะ trade คอมเมนต์กันมาได้เลยในเพจ ส่วน S-Spec นะคะ ไม่ซ้ำกันเลย ได้กล่องลับแล้วก็พลังงานสืบทอดนั่นเองค่ะ ส่วน SR ครีมก็จะได้เป็นตัวโปเกมอนตัวหนึ่งนะคะ โอกาปองของเราที่เป็นไฟแล้วก็เทรนเนอร์สาวของเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายสุดนะคะ ตามชื่อช่อง จริงๆ ตั้ง creamiiiii ทองนี่คือช่องชื่อไม่ได้เลย ได้โปร creamiiiii ทองไว้ค่ะ เอาล่ะทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าพลาดอะไรไปนะ ขออภัยด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ